สวัสดีครับ ก็ไปเห็นคำถามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสวดจักรพรรดิบอกว่าจริงๆแล้วการสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ สวดสามจบห้าจบเก้าจบหรือกี่จบ และสวดกี่จบกันแน่นะครับ ก็ไปเห็นในกลุ่มสวดมนต์มานะครับ ก็ขออนุญาตร่วมแสดงทัศนะ ในมุมของผมเนาะ ผมขอแยกอย่างนี้นะครับ หาก เรากำลังพูดถึงเรื่องของการสวดนะครับ สวดเพียงอย่างเดียวนะครับ สวดเพื่อการสักการะบูชา เพื่อการอาราธนา ขอบารมีพระ ขอบารมีหลวงปู่มาเพื่อปกป้องคุ้มครอง เพื่อเกิดความมงคลเนี่ยนะครับ ผมมองว่าสวดกี่จบก็ได้ สามจบก็ได้ ห้าจบก็ได้ เก้าจบก็ได้ ขึ้นอยู่กับกำลังใจ พื้นฐานของกำลังใจของแต่ละคนในการที่ทำแล้ว รู้สึก ถึง พระรู้สึกถึงบุญบารมี และบางท่านในคอมเมนต์ที่ผมไปเห็นมาเนี่ยนะครับ แสดงทัศนะว่า สวดกี่จบก็ได้ก็เป็นบุญทั้งนั้น ผมก็เรียนตอบอย่างนี้ว่า ก็ถูกต้องว่า สวดกี่จบก็เป็นบุญ ทั้งนั้นในแง่ของการสวดเพื่อการสักการะบูชาพระนะครับ สวดแล้วเกิดจิต รู้สึก ถึงพระ รู้สึกถึงบุญ รู้สึกถึงกระแสดีๆ อันเนี้ยเป็นบุญแน่ เพราะบุญคือความสบายใจ แต่ทีนี้ในมุมที่สองคือหากคุณจะสวด มนต์ภาวนา สวดมนต์ภาวนานะครับ หาก ตั้งใจและวัตถุประสงค์คือการสวดมนต์ภาวนา และตั้งใจให้บุญเนี้ย เป็นบุญในระดับที่เรียกว่าภาวนามัย ผมก็เรียนตอบอย่างนี้ว่า หากเราตั้งใจจะสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้เกิดเป็นกำลัง ภาวนาเพื่อเจริญสติ เพื่อยกระดับ จิตของเรา เพื่อทำให้สิ่งที่เรียกว่าเจริญ หรือเกิดขึ้น และก็เพิ่มพูนขึ้น เพิ่มพูนกำลังขึ้น อันเนี้ยหากเราตั้งวัตถุประสงค์ในการทำเพื่อการภาวนา ต้องเรียนตอบว่า ต้องใช้ระยะเวลา ในการ รวมจิตในการสวดมนต์โดยใช้ คำภาวนาเป็นเครื่องช่วยยึด ช่วยจับ ช่วยเกาะให้สติมีที่เกาะ ใช้ภาพพระในการที่ ตั้งสมาธิ รวมจิต ให้เกิดเป็น กำลัง หรือใช้การ บริกรรมคาถาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเงินล้านอะไรอะไรใดๆก็ตามนะครับ หากเรากำลังพูดถึงเรื่องการภาวนาแบบนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่าน มักจะให้สวดมนต์หรือภาวนาเนี่ยนะครับสวดมนต์ภาวนาในระยะเวลาที่พอสมควรเช่น หนึ่งชั่วโมง ร้อยแปดจบ หรือ จำนวนเท่ากับอายุบวกหนึ่งอิติปิโสใดๆก็ตามนะครับเราจะเห็นว่าหลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อเล็ก หลวงพ่อจรัญเนี่ยนะครับ ในมุมส่วนตัวผม ผมเนี่ย รู้สึกว่ากุศโลบายที่ท่านให้ทำเนี่ยครับก็เพื่อให้เกิดเป็นการภาวนาที่มีคุณภาพมากขึ้น หรือแม้แต่หลวงตาม้าท่านก็จะเชิญชวนให้ สวดมนต์ตามรอบเนี่ยครับก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันหรือร้อยแปดจบแปลว่าหากเราจะภาวนาเพื่อให้เกิดเป็นบุญ ต้องใช้ระยะเวลามากพอสมควรหากจะอ้างอิงจากคำสอนของครูบาอาจารย์เช่นหลวงพ่อฤาษีท่านก็จะบอกว่า เอ่ออย่างน้อยต้องสวดให้ได้สามสิบ นาทีหรือสวดมนต์ภาวนาให้ให้ได้มากกว่าสามสิบนาทีหลวงพ่อจรัญเองหรือหลวงพ่อเล็กเองก็ให้ทำในระยะเวลา หนึ่งเพื่อให้เกิดเป็นกำลังดังนั้น หาก จะสวดเฉยๆเพื่อบูชาพระเพื่อขอพรพระสวดกี่จบก็ได้ครับแต่ถ้าตั้งใจจะสร้างกำลังสร้างบุญบารมีต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ผมมักจะเปรียบเทียบกับการวิ่งออกกำลังกายครับหากจะวิ่งเล่นๆสวยๆงามๆวิ่งกี่จบกี่รอบก็ได้แต่ถ้าจะวิ่งเพื่อเปลี่ยนชีวิตเพื่อสุขภาพแข็งแรงต้องใช้ ระยะเวลาใช้ระยะทางมากพอสมควรครับ ขอบคุณครับ